สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับต้าที่ช่องต้าภูประดิษฐ์นะคะ วันนี้ต้าพาทุกคนมาเที่ยวที่นี่เลยค่ะ ที่ Ipoh นั่นเองค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าทริปนี้นะคะต้ามากับที่บริษัทนะคะ เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากทุกคนด้วยค่ะ วันนี้นะคะต้าเดินทางมากับเพื่อนเลยนะคะ ถึง 1 วันก่อนล่วงหน้านะคะ ก็เลยได้มาแวะที่นี่ค่ะ Kelly Castle นะคะ ถ้าเกิดใครเคยเห็นในช่องทางออนไลน์เนาะก็จะรู้เลยว่าที่เนี่ยคือถ่ายรูปสวยมาก เสียดายอย่างเดียวนะคะต้ามาตอนที่เขาปิดไปแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้รถติดสุดๆ ก็เลยมาไม่ทันนะคะ แต่ก็ถ้าเกิดใครอะคะอยากแวะมาก็9โมงครึ่งถึง5โมงครึ่งนะคะ last call ของเขาก็คือ5โมง15นั่นเองค่ะ เข้าไปเยี่ยมชมข้างในกันได้นะคะ แล้วก็ด้านในคือสวยมากๆ หลังจากนั้นนะคะมาถึงกันตอนช่วงค่ำแล้วนะคะ ก็เลยไปหาอะไรทานกัน เลยสั่งเป็นนาซิกัมปงนะคะ ใส่พริกมาบอกเลยว่าอร่อยมากแบบนี้นะคะ ทุกคนข้าวผัดผัดมาแบบแห้งๆนะคะ แล้วก็พริกคือเผ็ดดีค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็เข้าที่พักไปพักผ่อนแล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วมาเจอกันวันถัดไปค่ะนี่เลยต้ามาที่ Escape นะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครเคยติดตาม TikTok ต้านะคะต้าเคยรีวิว Escape ไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ว่าอันเนี้ยก็จะเป็น Escape ที่ Ipoh นั่นเองค่ะ บอกเลยว่าพื้นที่ของเขาคือกว้างใหญ่มากๆนะคะ และนี่คือทีมของต้าค่ะทุกคน ซึ่งทริปนี้นะคะ เรามา team building กันที่ Ipoh นั่นเองค่ะนี่เลย ต้องบอกก่อนว่าบริษัทของต้านะคะเป็น Multi Culture Company นะคะ ซึ่งก็จะมีเพื่อนๆหลากหลายประเทศมาก ไม่ว่าจะเป็นคน local มาเลเซียนะคะ คนเกาหลี คนญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็อีกหลากหลายประเทศมากมายนะคะ ก็คือเราก็จะมาเที่ยวกันแบบเป็นกลุ่มๆอย่างเงี้ย ปีหนึ่งก็อย่างน้อย 1-2 ครั้งนะคะ ซึ่งนี่เลยพอมาถึงแล้วนะคะ เขาก็จะมีเต็นท์ให้เราเก็บของของเรานั่นเองค่ะ เราก็จะใช้เต็นท์เนี่ยเก็บของของทุกคนเลยนะคะ เพราะว่ากิจกรรมของเขาก็ค่อนข้าง adventure นิดนึงค่ะ เราก็เลยจะต้องเก็บของก่อน แล้วก็พกไปได้แค่มือถือนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะมาดูกิจกรรมของเขากันนี่เลยค่ะ ทุกคนก็จะมีเจ้าตัวสลิงนี้นะต้าจำชื่อไม่ได้แล้วค่ะ แต่ก็จะเป็นเหมือนกับเขาก็จะเอาอุปกรณ์อะมารัดไว้ที่ตัวเรานะคะ แล้วก็ปล่อยเราเด้งขึ้นไปอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคน หลังจากนั้นนะคะนี่ก็คือเพื่อนๆในทีมค่ะ นี่เราก็กำลังจะไปเล่นที่อื่นกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวมาแนะนำเพื่อนให้รู้จักกันนะคะ
สวัสดีค่ะ Selamat datang สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ภาษาไทย
โอ้ดูกันไปเลย
สวัสดีค่ะ
วุ่นวายกันสุดๆนะคะ แต่บอกเลยค่ะว่าตลกดีนะคะขำกันทั้งวันเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ไปเล่นเครื่องเล่นกันนะคะ จริงๆเรียกว่าเครื่องเล่นได้ไหม อันนี้มันจะเป็นกิจกรรมค่อนข้าง adventure นะคะ ก็ฟรีสไตล์เลยค่ะวันนั้นก็คือถ้าเกิดใครอยากเล่นอะไรก็ตามใจตัวเองกันได้เลยนะคะ เอาที่ทุกคนไหวนั่นเองค่ะ ซึ่งกิจกรรมของเขาก็จะมีประมาณ 20-30 อย่างประมาณนี้นะคะทุกคนนี่พอเรามาถึงนะคะแล้วก็มาลองเล่นอะไรที่ไม่เคยนะคะ เพื่อนต้าก็คือไปโหนบาร์ค่ะทุกคนบอกเลยว่าเห็นบาร์แบบนี้ดูเหมือนง่ายนะทุกคนแต่ว่าพอมาโหนจริงๆอ่ะคือมันยากมาก เพราะว่ามันแบบจะต้องเอนตัวเองอะค่ะแล้วก็ไปจับบาร์เนาะเพื่อให้เราโหนตัวลงไปได้ ซึ่งเพื่อนต้ายังดีหน่อย คือเขาอะตัวสูงใช่ป่ะยังถือว่าโอเคนะคะ ต้าไปเล่นก็คือจับไม่ถึงค่ะทุกคนโอ้โหแต่ว่าสนุกมากๆนะคะ ก็เป็นกิจกรรมที่ดีแล้วเขาก็มี safety ที่ค่อนข้างดีเลย ซึ่งมาถึงตาของต้านะคะ บอกเลยว่าขำตัวเองมาก แล้วก็พนักงานคือเขาก็ขำต้าเหมือนกัน คือต้าเหมือนแบบ feel เหมือนสเมิร์ฟอะทุกคนตัวเล็กๆเตี้ยๆนะคะ แค่หยิบตัวราวยังหยิบไม่ค่อยได้เลยค่ะทุกคน แต่ก็อยากลองเล่นดูนะคะ บอกเลยว่าอันเนี้ยก็คือเสียวๆนิดนึง แล้วก็ถ้าเกิดใครนะคะ กลัวความสูงอันนี้ต้าไม่แนะนำเลยนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างสูงเลยทีเดียว แล้วก็มันค่อนข้าง challenge นะทุกคน ทุกคนดูดิแบบตัวราวอะคือจับไม่ถึงจริงๆ แล้วก็ตัวพนักงานเขาอะจะรั้งเราไว้เราเหมือนแบบ feel เหมือนไมเคิลแจ็คสันนะทุกคน ที่เราจะต้องเอนตัวไปข้างหน้าอย่างเงี้ย แล้วมันก็ค่อนข้างยากนะคะ ดูเหมือนง่าย แต่ว่าจริงๆคือยากมากค่ะทุกคน แล้วก็ขำแบบขำจนขำตัวเองไม่ไหวแล้วนะคะ
No worry, worry. No worry, worry. Not okay. Too low, too far. Wait, don't put me yet นะ
บอกเลยค่ะทุกคนว่าเล่นไม่เหนื่อยเท่าขำนะคะขำนี่คือขำเหนื่อยมาก แต่สุดท้ายนะคะ ก็ดิ่งตัวลงมาจนได้นะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ หลังจากนั้นค่ะก็ไปเล่นตัวสลิงต้าจำชื่อไม่ได้ค่ะทุกคน แต่อันนี้จะเป็นเหมือนเก้าอี้นะ ให้เรานั่งแล้วก็จะมีเส้นทางให้เรานั่งชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ เลือกความเร็วได้ด้วยว่าจะเอาช้าหรือเร็วนั่นเองค่ะ อันนี้เราก็ต่อคิวกันนะ จริงๆข้อดีของ Escape ที่ Ipoh นะคะ คือ Escape ที่เนี่ยคือมันไม่ต้องต่อแถวขนาดเท่าปีนังนะคะ ที่ปีนังก็คือต้องต่อแถวกันค่อนข้างเยอะนะคะทุกคน แล้วก็นี่ก็แก๊งเดิมนะคะ เพื่อนๆของเราก็มีทั้งเพื่อนๆฟิลิปปินส์เกาหลีนะคะ คนมาเลเซียคือมาด้วยกันหมดนะคะ จับกันเป็นกลุ่มๆเนาะ จะได้แยกกันทำกิจกรรมได้ครบถ้วนนั่นเองค่ะและนี่เลยค่ะทุกคนพอถึงรอบของต้าแล้วนะคะ ก็คือเราจะต้องนั่งแบบนี้แล้วเขาก็จะให้เรานะคะสไลด์ไปเรื่อยๆค่ะ บอกเลยว่าลมเย็นมาก แล้วก็วิวสวยนะคะ ไม่ได้แรงมากนะ ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นเนาะและเส้นทางข้างหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ คือที่เนี่ยมันอาจจะเตี้ยกว่าที่ปีนังหน่อย ปีนังนี่ก็จะสูงกว่านี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะทุกคนไปที่กิจกรรมต่อไปนั่นเองค่ะ ก็คือนั่งห่วงยางแบบนี้เลยนะคะ เขาบอกว่านั่งด้วยกันได้นะคะ 4 5 6 7 คนได้หมด เราก็เลยห่อเป็นเกี้ยวรวมกันแบบนี้เลยค่ะทุกคน 5 คนบอกเลยว่ามันเร็วมาก แต่มันก็เพลินมากๆนะคะ สนุกสุดๆเลยเนี่ยดูดิ หน้าทุกคนคือยิ้มแฉ่งเต็มที่กันหมดเลยค่ะ อันนี้ก็เพลินนะคะ ก็เล่นกันได้หลายๆรอบเลย แต่ว่าต้องยกไอตัวห่วงยางกันไปเองค่ะทุกคน อันนี้มันก็จะเหนื่อยตรงห่วงยางเนี่ยแหละ อ่ะแล้วก็มาที่ไฮไลท์ของเรานะคะ จริงๆอันเนี้ยควรเป็นอย่างแรกที่เล่นเลยนะคะทุกคนแต่ว่าตอนที่เราจะเล่นกันตอนแรกอะคนเยอะมากเราก็เลยมาตอนหลัง อันเนี้ยมันจะมีเลเวล1 2 3นะคะ พวกต้าก็คือแบบทำไมเราต้อง1 2เราก็3ไปเลยสิจ๊ะแต่จริงๆคือแบบมันเสียวๆเหมือนกันนะขาก็มีอ่อนมากนะคะ แต่ว่าตัวต้าเองอะยังโอเคที่ไม่ได้กลัวความสูงขนาดนั้นนะคะ ก็เลยลองดูเนาะจริงๆอันเนี้ยคือแดดร้อนมากทุกคนแล้วก็เราต้องผ่านด่านไปประมาณแบบ10กว่าอันนะทุกคนกว่าจะไปถึงฝั่งอีกรอบนึงนะคะ แต่ก็สนุกดีนะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันก็พิชิตใจตัวเองดีนะคะ แล้วก็มาแชะภาพกับเพื่อนสักหนึ่งกลุ่มนะคะ ก่อนที่เราจะถึงจุดหมายนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นค่ะทุกคนก็เสร็จกิจกรรมวันนี้แล้วนะคะ เล่นกันมาตั้งแต่เช้านะคะ เขาเปิด 10โมงครึ่งนะคะ น่าจะถึง6โมงเย็นนะ ถ้าต้าจำไม่ผิดนะคะ นี่เลยก็คือเราอยู่กันเต็มวันไปเลยนะคะ แล้วก็เดินทางกลับแล้วค่ะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ต้าด้วยนะคะ